ผมจะมารีวิวตัว saw ทุกตัวนะครับ แต่ผมจะรีวิวตัวไททันก่อนนะครับ มานะครับ มาตัวนี้ครับ มา skill นี้นะครับเป็นการนี่นะครับ เงี้ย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  แล้วก็ต่อไป skill แกนนะครับ G ซึ่ง skill นี้นะครับแรงมากนะครับ แรงมากๆเลยครับ ผมว่าผมเอาตัวอื่นดีกว่านะครับ เราจะมาทดลองกับ G Box นะครับ มา G Box มาละ มาครับ skill แกนนะครับ เป็นอะไรที่แรง very แรงนะครับ ดูสิครับ ดูเลือดมันนะครับ ดูเลือด เนี่ยตายเลยครับ จีครั้งเดียวตายเลยทุกคนว่าตัวเนี้ครับ ซื้อนะครับดี แต่ข้อเสียคือเดินช้า แต่ก็ไม่ช้ามากขนาดนั้น แล้วก็ ข้อสุดท้ายครับโจมตีตัวเล็กไม่ค่อยได้นะครับมา skill ต่อไป นี่ครับจะเป็นการ ใช้เรื่องนี้ครับ ซึ่ง cooldown นานมากแล้วครับ เรื่องหลัง จืบ นี่ครับโคตรแรงเลยนะครับ เห็นไหมครับ skill ตัวนี้มันแรงแต่เดินช้าโจมตีตัวเล็กไม่ได้ ไม่ได้หรอกดีดีครับ มันใช้ไม่ได้ขนาด skill ที่โจมตีตัวเล็กได้นะครับ ก็มีแค่ skill แกนกับเหยียบนะครับ มาดู skill เหยียบกันเถอะ นะครับเหยียบ damage โอ้ damage 600เลย ครับ แกนครับเป็นอะไรที่ very very โกง นี่ครับ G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  แป๊บเดียว G บล็อกตายครับเลือด2001นะครับ แล้วก็ skill ตรงไหล่นะครับ ซึ่งสอง skill นี้ครับแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งมารีวิวร่างอัปเกรดเลย ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตัวนี้ครับใช้ 7,000 point เลือดมี 3,650 ซึ่งตัวนี้ครับ ที่จริงน้องพูดไม่ได้ คุณเห็นอะไรวะคุณเห็นไหมปะครับ ตรงหัวมันอะคุณเห็นไหม เห็นเหมือนผมใช่ไหมโอ้อย่าลืมเรื่องนี้ โปรดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับซอเบดด้วยนะครับ เพราะผมจะมีกำลังใจซื้ออาหารให้น้องซอเบดกินนะครับ มานะครับ มากับน้องซอเบดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งน้องก็เห็นไหมข้างหลังไหมครับ แอบไม่เนียนหรอกไหม แง่ขอโทษครับที่จริงผมพูดไม่ได้ มานะครับ จะมี skill ต่อยด้วยนะครับ นี่ skill ต่อยนะครับ เดี๋ยวผมเสกจีบ็อกมาแล้วกัน ได้เวลาเสกน้องจีบ็อกละ จีบ็อกแกไม่รอดเนี่ย เดี๋ยวเสกมาสองตัวเลยไม่เป็นไรโดนแกนอยู่ นี่นะ รู้สึกว่าแกมันผมเบาวะแต่ผมว่า skill เหยียบมันแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งมานะครับ ต่อไปเสกจีบ็อกตัวที่สองนะครับ มา skill นี้ครับเลื่อยนะครับ จะเป็นการ ใช้ดาบนะครับฟันแบบแรงๆนะครับ แล้วก็ skill เหยียบ ที่แรงโคตรๆแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็นการแบบนี้ ไม่ครับไม่ใช่สุดท้ายหรอก มาดูนี่ครับผมจะอยู่ห่างๆมันครับ เราจะดึงน้องจีบ็อกเข้ามาแล้วก็บีบบีบตัวแตกนะครับตาย นี่ครับสำหรับ titan saw blade นะครับ แล้วก็ฟาร์มอื่นอยู่ที่14,000นะครับ เลือดของน้องนะครับ แล้วก็มีพันสุดแรง ส่วนใบเลื่อยข้างหลัง ผมก็งงอยู่ทำไมใช้ไม่ได้ นอกจากนั้นนะครับ ผมจะลองสิทธิ์ผมจะลองให้จีบ็อกไปนู่นเลย เดี๋ยวเสียไม่ได้วะไกลเกินเหรอได้ละ ดึงมานี่นี่ดึงมา ดึงแล้วก็ฟันนะครับนี่ครับ combo แล้วก็เหยียบ แล้วก็ปล่อย แล้วผมจะปล่อยอย่างนี้นะครับงับทั้งหมดของน้อง น้องนะครับ มีเลือดอยู่น้องนะครับ ใช้ point 17,500นะครับ ซึ่งคุ้มอยู่นะครับ ผมซื้อมาแล้ว ตอนนี้ผมมีซอเบตทุกตัวครับ แต่คลิปหน้าผมจะมารีวิวซอเบตตัวเล็กๆนะครับ ตัวระดับล้านระดับปกตินะครับ บ๊ายบายแค่นี้อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อาหารของซอเบตผมด้วย